สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการใส่ภาษาไทยลงไปในแผ่นติดตั้ง Windows 7 นะครับ วันนี้เราจะสอนวิธีการโมแผ่นติดตั้ง Windows 7 นะครับ ให้มันกลายเป็นเมนูภาษาไทยนะครับ แบบที่เราไม่ต้องไปติดตั้งภาษาไทยทีหลังนะครับ ยัดเข้าใส่เข้าไปในแผ่นเลยนะครับ เรามาดูเครื่องมือในการทำกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีไฟล์สำหรับภาษาไทยนะครับ เป็นไฟล์ภาษาไทยสำหรับ Windows 7 นะครับ ซึ่งผมได้ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ จากเว็บ Microsoft นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาจะมีโฟลเดอร์ตัวนี้ครับ th-th นะครับ เป็นไฟล์ DLL นะครับ ที่ถูกแปลให้เป็นภาษาไทยนะครับนะไฟล์พวกนี้ถูกทำให้เป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับ ปกติมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเขาทำการแปลให้เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือไฟล์ภาษาไทยนะครับ ต่อไปเราก็ต้องมีแผ่น Windows 7 นะครับนะผมจะสาธิตวิธีการแก้ไขบน Windows 7 ที่เป็น Windows 7 Ultimate 64 บิตแล้วกันนะครับนะซึ่งเป็นไฟล์ disk ISO นะครับ ที่ได้มาจากแผ่น Windows นะครับ เอามาเก็บไว้ในรูปแบบ ISO disk image file นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ทำการเมาส์มันขึ้นมาก่อนนะครับ ผมจะเปิดมันขึ้นมาให้เป็นไดรฟ์ V นะครับแผ่น Windows ของเราก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ setup.exe ข้างในนี้ก็จะเป็นไฟล์ตัวติดตั้ง Windows นะครับ ตัวนี้เป็น Windows Ultimate 32 บิตนะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ เราจะยัดภาษาไทยใส่เข้าไปให้มันนะครับ ให้มันรองรับ User Thai Interface นะครับนะเปิดดูก่อนนี่เมนูก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับดั้งเดิมนะครับนี่นะครับ เราจะทำการเอาภาษาไทยเข้าไปใส่ในแผ่นนี้นะครับ แผ่นติดตั้ง Windows แผ่นนี้จะกลายเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ เรามาเริ่มกันนะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นสาธิตให้ดูก่อนนะครับ ว่าแผ่นนี้เป็นแผ่นภาษาอังกฤษนะครับนะเราจะใส่ภาษาไทยเข้าไปให้มันผมจะปิดหน้านี้ทิ้งก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับบนเดสก์ท็อปนะครับ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ ผมจะสร้างเป็น Win 7 ไทย Win 7 ไทย เด็กคอม DIY ประมาณนี้ เมื่อเราสร้างโฟลเดอร์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วให้เราทำการ Copy ไฟล์จากแผ่นติดตั้ง Windows 7 มาใส่ในโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ ทำการ Copy นะครับมาที่ dvd ของเรานะครับ แผ่น Windows 7 นะครับ เปิดเข้าไปนะครับ Copy ไฟล์ทั้งหมดมา เอามาใส่ไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นบนเดสก์ท็อปเมื่อกี้นะครับ วางมันลงไป เราโปรแกรมคัดลอกไฟล์สักครู่นะครับ Copy ไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนี้ dvd ตัวนี้ก็ เอาออกได้เลยนะครับ ปิดทิ้งได้เลยนะครับ เพราะว่าเรามีไฟล์อยู่ใน เดสก์ท็อปแล้ว เราได้ Copy ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดเข้ามาดู Setup exe นะครับ เปิดดูอีกรอบว่ามันเป็นภาษาอังกฤษไหมนะครับ นี่นะครับ ภาษาอังกฤษล้วนๆ Setup is starting ครับ ตอนนี้ นี่ก็เป็นภาษาอังกฤษดู ประมาณนี้ครับ เราจะทำใส่ภาษาไทยให้มันนะครับ โดยการเข้าไปที่ Source นะครับ เราจะเห็นโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า enus นะครับ โฟลเดอร์ตัวนี้เป็นโฟลเดอร์ไฟล์ที่เป็น ภาษาอังกฤษนะครับ เราจะทำการเพิ่มภาษาไทยเข้าไปก็คือให้เราไปดาวน์โหลด Windows Thai User Interface มานะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มานะครับ th-th ตัวนี้นะครับ Copy มา แล้วก็มาวางลงไปนะครับ นี่คือโฟลเดอร์ภาษาอังกฤษ ส่วนตัวนี้คือโฟลเดอร์ภาษาไทยนะครับ ต่อไปเป็นการ set config ให้มันนะครับ ให้ระบบปฏิบัติการ Windows 7 ชี้มาที่ th th ตรงนี้นะครับ ให้รู้ว่าเป็นมีไฟล์ภาษาไทยอยู่ในนี้นะ ให้เรามองหาคำว่า lang.ini นะครับ นี่นะครับ lang.ini นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ทำการแก้ไขนะครับ ในที่นี้ผมจะแก้ไขผ่านโปรแกรม Notepad++ นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ Edit ใครมีโปรแกรม Notepad ก็ใช้ Notepad ได้นะครับ แต่ Notepad นะข้อความมันจะใหญ่นะครับ ผมใช้ Notepad++ แล้วกันนะครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่คือไฟล์ที่เราต้องแก้นะครับ ให้เราทำการเพิ่มภาษาไทยลงไปนะครับ จาก enus นะครับ ให้กลายเป็น th th นะครับ พิมพ์เล็กแล้วก็ค่อยพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ใส่ค่า0ลงไป อีกบรรทัดหนึ่งนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ พิมพ์เล็ก th th ใหญ่นะครับ แล้วก็เท่ากับ th เล็ก th ใหญ่นะครับ เราจะเพิ่มคำสั่ง th th ลงไปนะครับ ในไฟล์ที่ชื่อว่า lang.ini นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า source นะครับ กดเซฟไปหนึ่งทีนะครับ แล้วเรามาลองดูว่ามันแสดงภาษาไทยได้หรือยังนะ ให้เรามองหาไฟล์ที่ชื่อว่า setup นะครับ นี่คือWindows ของเรานะครับ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ source นะครับ แล้วมองหาคำว่า setup นะครับ ตรงนี้ ลองเปิดมันขึ้นมา ตอนนี้ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ รอมันโหลดสักครู่ มันจะมีเมนูตัวนี้ขึ้นมา อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าผมเลือกตัวนี้คือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ถ้าผมเลือกตัวนี้คือเป็นภาษาไทยนะครับ เอาใหม่นะครับ เปิดให้ดูใหม่ เปิด ไฟล์ที่ชื่อว่า setup.exe ขึ้นมา yes นะครับ ผมจะเลือกเป็นภาษาของฉันคือภาษาไทยนะครับ ตอนนี้ เมนูภาษาไทยขึ้นมาแล้วนะครับ ภาษาที่จะติดตั้งภาษาไทยนะครับ รูปแบบเวลาและสกุลเงินไทยประเทศไทยนะครับ ก็มีให้เลือกหลาย ผมจะกดถัดไปนะครับ มันก็จะขึ้น เมนูมันก็จะมีเมนูภาษาไทยให้เรานะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้เงื่อนไขนี่จะเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ยังไม่ได้ทำการแปลนะครับ Windows 7 RM0 Ultimate ยอมรับเงื่อนไขไปนะครับ กำหนดเองนะปรับรุ่นนะครับ ปรับรุ่นตัวนี้ก็จะต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อเข้า Windows Update ส่วนกำหนดเองก็คือ ติดตั้งจากแผ่นนี้แหละไปนะครับ เข้า ไดรฟ์ C เข้าลงฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ กำหนดเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการทำแผ่น Windows ที่เป็นภาษาไทยนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าการ ยัดเมนูอินเทอร์เฟซภาษาไทยเข้าไปในแผ่น Windows 7 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะปิดออกไปนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เมนูที่เป็นภาษาไทยนะครับ บนแผ่น Windows 7 พร้อมที่จะเอาไปติดตั้ง ลง ฮาร์ดดิสก์ของเราลงเครื่องของเรา แล้วเราก็จะได้ Windows ที่เป็น ภาษาไทยแบบ เวอร์ชันเต็มนะครับ ไม่ต้องไปลง ภาษาไทยย้อนหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเอาไฟล์พวกนี้ไปใส่ยัดใส่เข้าไปในแผ่นตัวเดิมที่เราทำไว้นะครับ เอาไฟล์พวกนี้ ที่เรา ทำการแก้ไขเมื่อกี้นิดหน่อยนะครับ ยัดเข้าไปในแผ่นตัวเดิมแล้วก็ ใส่ bootable ให้มันลงไปนะครับ ใส่ bootable ของ Windows 7 ลงไปในไฟล์ ISO แล้วก็จะ เขียนลงแผ่นหรือว่าจะเซฟลงไปในไฟล์ ISO ก็ได้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ ไฟล์ที่เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะเอาไปติดตั้งลงเครื่องนะครับ ถ้าผมเลือก English มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ถ้าผมเลือกภาษาของท่านคือภาษาไทย มันก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ นี่นะครับ อังกฤษ ไทย ประมาณนี้ นี่นะครับ ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการทำแผ่น Windows 7 นะครับทำแผ่นติดตั้ง Windows 7 ให้เป็นภาษาไทยนะครับ หลักการก็คือหาไฟล์ที่เป็น User Interface ภาษาไทยครับ ยัดเข้าไปในแผ่น Windows นะครับ เราก็จะได้ภาษาไทยหรือใครจะเอาเป็นภาษาอื่นก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาไทย มันมีหลายภาษานะ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ยัดเข้าไป สามารถยัดเข้าไปใส่เข้าไปได้มากกว่า 1 ภาษานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ